ไม่สูปีปีน้อๆเขาไต้กอเขากูก็ค่ะเฮามาเฮนดิกไตซ้อมกันตอนแปดสิบสองเยาค่ะ กาติดต่างกาแพทย์ในค่ะเนาะเสียงออกมันเตว่าหือในค่ะเฮามาเล็บเฮนกว่าซ้อมกันลอยๆค่ะ กาติดต่างกาแพทย์กึก กาติดต่างกาแพยากึก กาติดต่างกาแพยักจำกึก กาติดต่างกาแพจำนากึก กาติดต่างกาแพจำไตกึก กึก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  คาติดต่างกาแพทคึก คาติดต่างกาแพยาคึก คาติดต่างกาแพยักจำคึก คาติดต่างกาแพจำนาคึก คาติดต่างกาแพจำไตคึก คึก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  งาติดต่างกาแพงึก งาติดต่างกาแพยางึก งาติดต่างกาแพยักจำงึก งาติดต่างกาแพจำนางึก งาติดต่างกาแพจำไตงึก งึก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  จาติดต่างกาแพจึก จาติดต่างกาแพยักจึก จาติดต่างกาแพยักจำจึก จาติดต่างกาแพจำนาจึก จาติดต่างกาแพจำไตจึก จึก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  ซาติดต่างกาแพซึก ซาติดต่างกาแพยักสึก ซาติดต่างกาแพยักจำซึก ซาติดต่างกาแพจำนาซึก ซาติดต่างกาแพจำไตซึก ซึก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  ญาติต่างกาแพยึก ญาติต่างกาแพยักยึก ญาติต่างกาแพยักจำยึก ญาติต่างกาแพจำนายึก ญาติต่างกาแพจำไตยึก ยึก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  ตาติดต่างกาแพตึก ตาติดต่างกาแพยักตึก ตาติต่างกาแพ้ยักจำตึก ตาติต่างกาแพ้จำนาตึก ตาติต่างกาแพ้จำไตตึก ตึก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  ท่าติต่างกาแพ้ถึก ท่าติต่างกาแพ้ยากถึก ท่าติต่างกาแพ้ยักจำถึก ท่าติต่างกาแพ้จำนาถึก ท่าติต่างกาแพ้จำไตถึก ถึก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  หน้าติต่างกาแพทนึก หน้าติต่างกาแพ้ยากนึก หน้าติต่างกาแพ้ยักจำนึก หน้าติต่างกาแพ้จำนานึก หน้าติต่างกาแพ้จำไตนึก นึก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  ปาติต่างกาแพทปึก ปาติต่างกาแพ้ยากปึก ปาติต่างกาแพ้ยักจำปึก ปาติต่างกาแพ้จำนาปึก ปาติต่างกาแพ้จำไตปึก ปึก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  พาติต่างกาแพทผึก พาติต่างกาแพ้ยากผึก พาติต่างกาแพ้ยักจำผึก พาติต่างกาแพ้จำนาผึก พาติต่างกาแพ้จำไตผึก ผึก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  มาติต่างกาแพทมึก มาติต่างกาแพ้ยากหมึก มาติต่างกาแพ้ยักจำมึก มาติต่างกาแพ้จำนามึก มาติต่างกาแพ้จำไตมึก มึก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  ยาติต่างกาแพ้ยึก ยาติต่างกาแพ้ยากยึก ยาติต่างกาแพ้ยักจำยึก ยาติต่างกาแพ้จำนายึก ยาติต่างกาแพ้จำไตยึก ยึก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  ลาติต่างกาแพ้ดึก ลาติต่างกาแพ้ยากลึก ลาติต่างกาแพ้ยักจำลึก ลาติต่างกาแพ้จำนาลึก ลาติต่างกาแพ้จำไตลึก ลึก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  วาติต่างกาแพทวึก วาติต่างกาแพ้ยากวึก วาติต่างกาแพ้ยักจำวึก วาติต่างกาแพ้จำนาวึก วาติต่างกาแพ้จำไตวึก วึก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  หาติดต่างกาแพทหึก หาติดต่างกาแพยาหึก หาติดต่างกาแพยักจำหึก หาติดต่างกาแพจำนาหึก หาติดต่างกาแพจำไตหึก หึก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  อาติดต่างกาแพทอึก อาติดต่างกาแพยาอึก อาติดต่างกาแพยักจำอึก อาติดต่างกาแพจำนาอึก อาติดต่างกาแพจำไตอึก อึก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  เอาค่ะหมายสูงค่ะหมายสูงปีปีน้องๆเขาได้ก่อเขากูก็ค่ะ